นะแบบนั้นแหละ
เอาเลยเอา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 ตีขาตีขาเอาเอาตีตีตี
อย่าโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
ตีขามันติดเกลือ ตีเป็นเวลาเอาผ้าฟันเสียตามวันนี้นะ ค่ะค่ะ คุณอองแม่เอแล้วนะหลับอยู่นะ
อองไม่กลัวมากกวน โอ้ยกบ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 อยู่ในน้ำกบอยู่ในน้ำเว้ย โอ้ยกบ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 
กูเองดูยังไงเป็นกบ
โอ้ยกบทูดกบทูดกบทูด
อุตส่าห์ขึ้นมาเที่ยงเวลา ดูยังไงเป็นกบนี่กูกูเอง
โอ้ยกบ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  เนี่ยกล้องอะไรถ่ายกบอยู่ว่ามันเดยังไงบ้าง โอ้ยระวังลื่นนะกบนะ ลื่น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 ต้องวางต้องวาง จับลูกด้วยจับลูกด้วยไม่ได้
มาทางนี้ไม่เดินทางนั้นอ่ะ
ห้ามเด็ดขาด
ไม่ไปหรอ
ลื่นลื่น
มานี่มานี่มานั่งนี่นั่งได้
ของฟอง
น้องฟ้าก็อันนี้
มันลื่น
นั่นนั่นแหละเราก็ต้องวางเราโต้ขวาเราก็รู้รู้ว่ามันเหลือนั่นแหละ ไม่รู้มันลงเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่ใส่ให้อันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ให้